มันก็จะมี <laughs> คอมเมนต์แบบไม่เกี่ยวกับสิ่งที่ผมพูดมาเยอะมากช่วงนี้ ผมเข้าใจ แต่ว่าผมคิดว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ซ่างมันเถาะครับ ผมอ่านอยู่ แต่ผมก็บ่รู้สิเว้าอิหยัง คือผมก็บ่ได้สนใจดอกแม่ แต่ว่าก็คือบ่แม่นว่าบ่สนใจ ก็สนใจอยู่ แต่ว่ามันก็จักสิเฮ็ดจั่งใดแหมครับ สนใจอยู่แต่ก็ไม่รู้จะทำอะไร สนใจอยู่แต่ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังครับ เปิดฟังไพเราะ รอฟังเต็มพรุ่งนี้ โอ้ย แม่ ผมก็ไม่ใช่สายนั้น แต่ก่อนนี่เป็นเด็กเป็นวัยรุ่นนี่ร้องอยู่ครับ ฟังเพลงเนาะ วัยรุ่น แต่ว่าพอเฮาเข้ามาอยู่ มาเฮ็ดอาชีพ มาเป็นหมอลำแล้ว ก็ลำอย่างเดียวเลยครับ ก็ปลูกฝังทางการลำ ลักษณะการใช้เสียงมันก็เลยเป็นหมอลำ แต่พอเฮาสิกลับไปร้องเพลงสากล เพลงสตริงจั่งซี้ มันก็สิอาจสิบ่สมูทปานใด ก็ต้อง แต่ว่าก็ในรูปแบบของเฮา ผมติดหูดัง เออ แม่น แม่นบ่ อยู่ไส แม่นครับ ผมไปตัดผมมา อุ้ย จะเป็นซ่อมคักเนาะ ผมติดหูดัง ช่วงนี้ผมก็จะมีเวลามาไลฟ์สดกับทุกคนนะ แต่ก็จะวันละไม่ได้ไม่เยอะ เพราะว่าก็ต้องเฮ็ดงาน แต่เมื่อคืนก็นอนเร็วอยู่ แต่ก็ตื่นมาตอนตี 1 ตื่นมาหยังบ่จัก มาเข้าห้องน้ำแล้วครับ แต่ก็มาหลับอีกตอนน่าจะประมาณตี 3 แล้วก็ตื่น 8 โมงเมื่อเช้า ผู้ใดบ่มีเวียก ใครที่ไม่มีภารกิจก็จะได้เจอกันบ่อยแหละช่วงนี้